เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปปะชิตานะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค หิโนคัมโมโป ทุชนิโกอนาริโยอนัตถสัญหิโตโยจายังอัตตกิรมคานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสัญหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพา นายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายา สาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชัง นาลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาปาโนภวิกา นันทิรา คาสะขหตาตัตระตัตราภินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโย ตัสสะเยวะตัณหายะเสสะวิราคะนิโรโทจาโคปฏินิสสโคมุตติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเว ปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาต พันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจ ฉิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจ ฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจัก ขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเว สะเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมหมเกส สมณพรัมหมณิยาปชายะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเกสพรัมหมเกสัสสมณพรัมหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเม ทัสสนังอุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินาทิธานิปุณพโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปนะ เวยกรณสมิง พัญญามาเนอายสมโตโกนทัญญสะวิรชังวีตามรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธ ธัมมันติ ภเวติเตจะภควตา ธัมมจักเกภุมมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสิยังอิ สิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมเนนวา พามหมเนนะ วาเทเวนะวามาเรนะ วา พราหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมิตวะ สวัตติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปารานิมิต วสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาปัมหมกายิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวิติตังอปติวัตติยังสมณะ สมเนนะวาพามหมเนนะ วาเทเวนะมามาเรนะวาพรามหมุนา วาเกนะจิวาโรกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมหุเตนะยาวะพามหมาโรกาสัทโทอภุคัจฉิอยัญจะทะสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิ สัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนอะ จะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวาตโพโกนทัญโยอัญญาสิวาตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายาสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตเว วะนามังอโหสีติ